แกง
แกงเลียง
แกงเลียงใบมะรุม
อืม แกงเลียงอ่ะง่ายดีค่ะแกงส้มต้องไปใส่ส้มใส่ แล้วก็แกงแบบใส่ปลาทูเนี่ยเหมือนยายแกงเนี่ย
อืม
ตำเครื่องแกงมีกระชายตำกระชายมั่ง กระชายสดๆนั่นแหละ นิดหน่อยก็พอเนี่ยนิดหน่อยใส่หากมันมีรากมันยาวๆก็ใส่ไปสักสองราก
อืม
อืมมีครกตำๆแล้วกะปิหน่อย เนี่ยก็ กะปิหัวหอมกระชายหัวกระเทียมนิดหน่อย พริกพริกสามเม็ดสองเม็ดก็ได้ไม่ต้องเยอะนะเยอะจะไม่อร่อย ก็ละลายน้ำแกง เพราะน้ำแกงมันก็เริ่มเดือดใช่ไหม เอาใบเนี่ยใส่เข้าไป รูดออกมาก่อน แล้วก็ใส่ปลาทูไปตัวสองตัวก็ใส่ไปเลยต้มแบบเนี้ย ก็ชิมดูใส่น้ำปลาหน่อย แกงแบบง่ายๆอ่ะ
อืม
หากว่า ก็ปรุงด้วย น้ำปลาหากรสยังไม่ค่อยดีก็อ้าวใส่ชูรสหรืออะไรแต่งรสมานิดนึง น้ำตาลไม่ต้องใส่อ่ะไอ้นี่มันไม่เข้ากับน้ำตาล หากว่าแกงฝักมันนะ ตลาดเขาก็มีแกงขายใช่ไหมฝักมะรุมอ่ะ นั่นอ่ะ นั่นแกงฝักต้องใส่น้ำตาล ถึงจะอร่อย ต้องออกรสหวานหน่อยๆถ้าแกงใบมันเนี่ยไม่ต้องใส่ ง่ายๆลูก แกงให้เพื่อนกินก็ได้ เรานึกว่ากินยาเพราะว่ามันเป็นยา ใบอันนี้เป็นยา เดี๋ยวไม่ต้องไปหาหมอ ใส่ปลาทูไปมันไอรสชาติของปลาทูนี่มันก็อร่อยอยู่แล้ว ปลาทูนึ่งเนี่ยนะ เออเราเก็บเนื้อไว้ให้แมวดีกว่า เพราะแมวเรายังไม่มีปลาทูกิน เนี่ยมีอยู่แค่นี้นะเมื่อวานนี้หมดแล้วนะ ให้แมวกินไปสองสามตัว คนกินมั่ง เนื้อเนื้อเนี่ยมันเอา ไม่ต้องก้างมันไม่เอา